ตอนที่เก้าสิบหก ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นอิสระแล้ว ฮะ เอิ่ม ฮะ ข้ามีวิธีแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ วันรุ่งขึ้น หอประชุม ฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูล กระกระหม่อมรู้ต้นเหตุทั้งหมดของเรื่อง ผีอาละวาด ห้องนอนไปลี่ซี่ ตรงนี้เขียนผิดต้องเขียนแบบนี้ พระสนมเฉิงทำไมต้องรีบร้อนให้ข้าจดเรื่องพวกนี้เล่า รอให้เปลี่ซีกลับมาแล้วท่านยังมีเวลาได้อยู่กับเขาอีกบ้าง เฮ้ย ข้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว เอ๊ะ หมายความว่าอย่างไรกัน อาจเพราะตอนนั้นแรงอาฆาตรุนแรงมาก วิญญาณจึงไม่สลาย และยังมี ปิ่งวิเศษรักษาร่างวิญญาณของข้าไว้จนถึงบัดนี้ ตอนนี้คนชั่วทำลายปิ่นจนข้าต้องปรากฏตัว แต่การเป็นแบบนี้บ่อยๆ และเพราะเหตุนี้จึงทำให้สูญเสียพลังจิตบ่อยครั้ง เกรงว่า คงจะอยู่ได้ไม่เกินสามวันแล้ว ฮะ งั้นข้าจะรีบไปตามไปลี่สิ ไม่มีประโยชน์ช้าก่อน เจ้าห้ามบอกอาซีเด็ดขาด ทำไม เพราะ เออ เออเออโอย หนัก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 ไปหมด หนักมาก อย่าขัดขืน แค่เจ้าเสร็จสุดก็พอแล้ว เอ้ย เฮ้ย รถจิกที่ไหนเนี่ย อย่า ปล่อยนะ ทำไมข้าไม่มีแรงเลย แถมเสียงยังเป็นเสียงผู้หญิงอีกด้วยเว้ย พูดดีๆ ไม่ชอบใช่ไหม เอ้ย ที่แท้เจ้าก็ชอบความรุนแรง ปล่อย ปล่อยข้าเถอะขอร้อง นะนี่มันอะไรกัน อย่า ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า เฮ้สนมเชิง ไอ้ลามกปล่อยนะ เอ๊ะ ข้าชนอะไรเข้าเนี่ย เข้าใจแล้ว สนมเชิงพาข้าทะลุมิติมา ทำอะไรกัน อดีตฮองเฮาจงลี่วู่เหนียน หนึ่งในสองเทพแห่งราชวงศ์ไปลี่ เคยสร้างผลงานไว้มากมาย เป็นผู้สร้างอำนาจทางการเมืองของราชวงศ์ไปลี่ให้แข็งแกร่ง เฮ้ย มาได้จังหวะเลยนะ ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วย กระหม่อมเนรคุณถูกสนมเชิญบิกบังคับจึงทำความผิดร้ายแรงนางนาง <laughs> ค่อยๆพูด นางบอกว่าอะไร เฮ้อ บอกว่าฝ่าบาทไม่ได้เรื่องทำให้นางพอใจไม่ได้ เออ ที่แท้ก็เป็นนางแพทย์สยาไร้อย่างอาย อีไอสารเลว พวกเจ้าได้ละครใส่ร้ายพระสนมเฉินชัดๆ